ตัวเลขทางการเงินนะครับ หรือว่าอัตราส่วนทางการเงินที่สามารถจะบ่งบอกได้ว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยมีช่วงราคาอยู่ในระดับที่ถูกหรือแพงเกินไปแล้วหรือยังนะครับ ก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ในหลากหลายตัวเลขทางการเงินนะครับ ส่วนตัวเลขทางการเงินหนึ่งที่เราได้ยินอยู่บ่อยครั้งนะครับ นั่นก็คือ Enterprise Value นั่นเอง แล้ว Enterprise Value คืออะไร สามารถบ่งบอกว่าราคาของหุ้นตัวนั้นถูกหรือแพงได้จริงหรือไม่ วันนี้ WEALTH Story เรามาหาคำตอบกันครับ Enterprise Value นะครับ หรือว่า อี วี ก็คือตัวเลขของมูลค่ากิจการที่แท้จริงนะครับ ว่าบริษัทนั้นๆ หรือหุ้นตัวนั้นๆ มีมูลค่ากิจการเท่าไหร่ เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบความถูกแพงของราคาหุ้นกับมูลค่าที่ควรจะเป็น ซึ่งการหา Enterprise Value ของหุ้นที่เราสนใจนั้น เราสามารถที่จะคำนวณได้เองนะครับ ซึ่งไม่มีความซับซ้อน ซึ่งการหามูลค่าของกิจการนั้นนะครับ ก็คือการที่เรานำมูลค่าตลาดของหุ้นตัวนั้น หรือว่า Market Cap มาบวกกับหนี้สินรวม แล้วนำมาหักออกด้วยเงินสดที่บริษัทมีอยู่ เราก็จะได้ Enterprise Value ของหุ้นตัวนั้น เช่น หุ้น X นะครับ มี Market Cap สองร้อย ล้านบาท มีหนี้สิน สามสิบ ล้านบาท และมีเงินสด หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท เมื่อนำมาคำนวณ Enterprise Value ก็จะได้ เจ็ดสิบ ล้านบาท เมื่อเราทราบถึงที่มาของตัวเลข Enterprise Value แล้วนะครับ หลายๆคนก็อาจจะยังสงสัยว่า แล้วตัวเลขที่ได้มานั้นจะรู้ได้ยังไงว่าราคาหุ้นของหุ้นตัวนั้นถูกหรือแพงหรือยัง การนำ Enterprise Value ไปประยุกต์ใช้นะครับ วิธีที่ได้รับความนิยมก็คือการนำไปเปรียบเทียบกับ อี บิทดา หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมราคา และค่าตัดจำหน่าย หรือนักลงทุนหลายๆคนนะครับ ตีความว่า อี บิทดา นั้นก็คือกำไรที่แท้จริงจากการดำเนินงานของบริษัท ซึ่งเราสามารถคำนวณหา อี วี ต่อ อี บิทดา นะครับ ด้วยการนำ อี วี มาหารด้วย อี บิทดา นั่นเองนะครับ เช่นจากตัวอย่างที่แล้ว หุ้น X มี Enterprise Value เท่ากับ เจ็ดสิบ ล้านบาท ถ้ามี อี บิทดา เท่ากับ สิบสี่ ล้านบาท เราก็จะได้ค่า อี วี ต่อ อี บิทดา อยู่ที่ ห้า เท่าเป็นต้น ซึ่งตัวเลขที่ต่ำๆนะครับ ก็หมายถึงราคาหุ้นที่อยู่ในช่วงราคาที่ถูกนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ตัวเลข อี วี ต่อ อี บิทดา แล้วนะครับ ให้เราดูย้อนหลังไปครับว่าตัวเลขนั้นในอดีตที่ผ่านมามีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หรือว่าลดลงอย่างไร ซึ่งถ้ามีค่า อี วี ต่อ อี บิทดา ที่ลดลงนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาแสดงว่าการทำกำไรของบริษัทมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อเทียบกับมูลค่าของกิจการ หรืออาจจะบอกได้ว่ามูลค่าของกิจการนั้นลดลงจากราคาหุ้นที่ต่ำลง แต่ธุรกิจยังคงมีความสามารถที่จะสร้างกำไรได้ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องเอาค่า อี วี ต่อ อี บิทดา นะครับ ไปเปรียบเทียบกับบริษัทที่ใกล้เคียงกัน หรือว่าอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะหาคำตอบได้ว่า อี วี ต่อ EBITDA ของหุ้นที่เราสนใจนั้นถูกหรือแพงกว่า อี วี ต่อ EBITDA ของอุตสาหกรรม จะสังเกตได้ว่านะครับ อี วี ต่อ EBITDA ก็จะมีความคล้ายคลึงกับ Price for Earning หรือว่า พี อี แต่ว่าจะมีการลดผลกระทบความเสี่ยงในเรื่องของหนี้สิน เพราะว่ามีการรวมหนี้สินเข้ามาคำนวณด้วย และที่สำคัญนะครับ อี วี ต่อ EBITDA ยังสามารถใช้คำนวณหุ้นที่อาจจะมีผลการดำเนินงานขาดทุนสุทธิ แต่ว่ามี EBITDA เป็นบวกอยู่ได้ ซึ่งแตกต่างจากการใช้ พี อี ในการคำนวณ ซึ่งจะต้องอาศัยกำไรสุทธิที่เป็นบวกเท่านั้นในการคำนวณครับ